สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์สามกันอีกแล้วนะครับณตอนนี้ภาพยนตร์นั้นทำรายได้ไปถึงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านแล้วนะครับเข้าฉายในโรงภาพยนตร์เนี่ยมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆแล้วนะครับผมซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ในปีนี้เลยนะครับสิ่งที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นะครับเป็นการปลดสปอยของทางภาพยนตร์นะครับผมซึ่งผมยังไม่เคยพูดถึงในคลิปไหนมาก่อนล่าสุดผมเคยพูดถึงเสือฝ้ายที่มาปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ได้กลับมาในภาคนี้เช่นเดียวกันนั่นคืออันฮาวีรูซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางสหมงคลฟิล์มได้มีการเผยข้อมูลเองแล้วนะครับว่าในภาคสามนี้มีทั้งเสือฝ้ายและอันฮาวีรูอยู่ด้วยรวมถึงเพจของนักแสดงอย่างผู้พันเบิร์ดและพี่เป้อารักษ์ก็ได้มีการแชร์ภาพเบื้องหลังเนี่ยที่มีทั้งผู้พันเบิร์ดทั้งพี่น้อยวงพลูที่กลับมาเล่นในเรื่องนี้ด้วยและอีกหลายๆเพจอีกมากมายนะครับผมที่มีการปลดสปอยเบื้องหลังกันหลายๆคนที่ไปดูแล้วเนี่ยก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าการที่เสือฝ้ายกับอันฮาวีรูเนี่ยกลับมาปรากฏตัวในภาพยนตร์ขุนพันธ์สามนี้เหมือนเป็นการรวมจักรวาลของขุนพันธ์ให้มารวมเป็นเหมือนคล้ายๆกับอเวนเจอร์นะครับผมมาร่วมกันสู้ในภาคนี้ซึ่งต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยต้องรู้สึกเซอร์ไพรส์กับในฉากนี้มากๆกับการที่ตัวของพี่น้อยวงพลูเนี่ยกลับมารวมถึงเสือฝ้ายด้วยนะครับอย่างผู้พันเบิร์ดซึ่งในตอนแรกเนี่ยที่ผมคิดนะครับที่เห็นว่าพี่น้อยวงพลูเนี่ยมาร่วมร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้กับโตโน่ภาคินนะครับผมในเพลงมือปืนแล้วคิดว่าเอ๊ะพี่น้อยเนี่ยจะมาเพียงแค่ร้องเพลงเท่านั้นหรือสุดท้ายแล้วก็มาปรากฏตัวในเรื่องนี้จนได้นะครับผมซึ่งหลายๆคนที่ยังไม่ได้ดูก็คงจะงงว่าแต่ว่าพี่น้อยวงพลูกับผู้พันเบิร์ดเนี่ยตายไปแล้วในภาคของพวกเขาและไม่ใช่เหรอในภาคแรกภาคสองและในภาคสามเนี่ยกลับมาได้อย่างไรซึ่งก็ต้องบอกว่าที่พวกเขาทั้งสองคนนั้นกลับมาได้ก็เป็นเพราะว่าขุนพันธ์นะครับผมเขาใช้คาถาปลุกคืนชีพสัมภเวสีนะครับให้มาช่วยเขาสู้ซึ่งถ้าใครได้ดูแล้วก็จะรู้ว่าในตัวหนังเนี่ยพยายามปูมาตั้งแต่แรกแล้วว่าขุนพันธ์เขาได้เก็บเส้นผมของคนตายฟันของคนตายเอาไว้เพื่อสะกดวิญญาณไม่ให้กลับมาทำร้ายเขานะครับแล้วก็ใช้ของพวกนั้นเนี่ยมาปลุกวิญญาณของคนที่ตายไปแล้วเพื่อมาร่วมต่อสู้กับเขาได้อีกด้วยซึ่งในกลางเรื่องมันจะมีฉากที่ขุนพันธ์เนี่ยปลุกวิญญาณของเจ้าหน้าที่ที่ตายไปแล้วขึ้นมาถามข้อมูลนั่นเองตัวหนังของขุนพันธ์ภาคสามเนี่ยพยายามปูมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับและในตอนท้ายครึ่งชั่วโมงหลังเนี่ยเราก็จะได้เห็นการปรากฏตัวของอันฮาวีรูกับเสือฝ้ายเนี่ยมาช่วยขุนพันธ์สู้ซึ่งต้องบอกว่าในฉากนี้เป็นจักรวาลการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับผมเหมือนว่าทุกเสือเนี่ยมารวมตัวกันในภาคนี้นะครับและแม้ว่าพวกเขา จะมาในรูปแบบของวิญญาณ แต่ก็ยังคงมีคาถาอาคมแก่กล้าอยู่เหมือนเดิมนะครับผม และในเพจครูแอนม้าทมิน สอนขี่ม้าแบบมืออาชีพเนี่ยเขาก็ได้มีการลงภาพเบื้องหลังนะครับผม ในฉากปรากฏตัวของอันฮาวีรูกับเสือฝ้าย ในฉากที่ทั้งสองคนนั้นขี่ม้าไปด้วยกันนะครับผม ซึ่งฉากนี้เนี่ยมีสตันท์แมนให้กับพี่น้อยวงพลูด้วยนะครับ ซึ่งในเพจเนี่ยเขาได้บอกว่าฉากที่ม้าทั้งสองตัวเนี่ยกระโดดขึ้นคู่กันเนี่ยภาพยนตร์เนี่ยได้ตัดออกไปนะครับผมไม่ได้เห็นในภาพยนตร์ ซึ่งแค่เห็นการปรากฏตัวของทั้งสองคนนี้ก็เท่มากๆแล้ว ถ้าได้เห็นฉากนี้จริงๆเนี่ยที่มีการม้าทั้งสองตัวนี้ยกคู่กันเนี่ยถ้ามันมีอีกก็เท่ไปอีกนะครับผม แต่ทางภาพยนตร์เนี่ยได้ตัดออกไป ไหนๆก็พูดถึงอันฮาเวียรูแล้วนะครับ ผมขอไปพูดถึงที่ทางหนังขุนพันธ์ภาคแรกเนี่ยได้พูดถึงตัวละครตัวนี้กันดีกว่า ว่าที่จริงแล้วอันฮาเวียรูเนี่ยมีตัวตนจริงๆหรือไม่นะครับ ซึ่งในภาคแรกเนี่ยอันฮาเวียรูจะเป็นตัวร้ายตัวสำคัญที่ถูกขุนพันธ์เนี่ยปราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวของเขาเนี่ยเป็นจอมโจรที่มีชื่อเสียงอยู่ในภาคใต้ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยตัวละครนี้จะมีชื่อว่าอเวสดอร์ซึ่งได้อิงมาจากบุคคลที่มีจริงๆนะครับผมตามประวัติศาสตร์ที่ท่านขุนพันธ์เนี่ยเคยไปปราบเอาไว้ ในตอนแรกในการถ่ายทำเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เกี่ยวกับชื่อตัวละครนี้ จนกระทั่งเนี่ยภาพยนตร์เนี่ยถ่ายทำไปได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในภาคแรกนะครับ ทางสตูดิโอสหมงคลฟิล์มเนี่ยก็เลยได้แจ้งข่าวว่าต้องเปลี่ยนชื่อตัวละครนะครับ เนื่องจากอเวสดอร์นั้นนะครับเป็นชื่อที่มีบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงๆ และเครือข่ายของเขาเนี่ยก็ยังคงมีอิทธิพลจนถึงณปัจจุบันนี้อีกด้วย ซึ่งถ้าใช้ชื่อนี้อยู่ อาจจะเกิดความขัดแย้งขึ้นตามมาภายหลังได้ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยในตัวหนังก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อเป็นอันฮาวีรูแทนนะครับ ซึ่งก็เป็นชื่อที่สมมุติขึ้นมา แต่ก็ยังมีเค้าโครงความจริงอยู่ ว่านั่นคือจอมโจรที่มีอิทธิพลทางภาคใต้ และได้เผชิญหน้ากับขุนพันธ์แต่คนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับผมกลับกลายเป็นพี่น้อยวงพลูนะครับเพราะว่าตั้งแต่ที่พี่น้อยเนี่ยได้รับบทภาพยนตร์เรื่องนี้จนถึงถ่ายทำไปในช่วงแรกๆพี่น้อยนั้นเชื่อในตัวละครอเวสดอร์ไปแล้วนะครับเขาเชื่อว่าตัวเองเนี่ยคืออเวสดอร์โดยการแสดงของพี่น้อยเนี่ยคือการใช้วิธีแบบกลืนกลายเป็นตัวละครนั้นเต็มที่เลยนะครับเมื่อเกิดการเปลี่ยนชื่อจากอเวสดอร์เนี่ยเป็นอันฮาเวียรูจึงทำให้พี่น้อยเนี่ยต้องปรับตัวกับบทบาทที่ได้รับใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งนี่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับผมของอันฮาเวียรูนะครับที่อิงมาจากบุคคลที่มีตัวตนจริงๆอย่างอเวสดอร์นะครับผมแต่ไม่กล้าใช้ชื่อจริงนะเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยยังคงมีเครือข่ายที่มีอิทธิพลอยู่ณปัจจุบันนะครับผมทางตัวหนังก็เลยเปลี่ยนชื่อไปเพราะว่าไม่อยากให้มีผลกระทบต่อหนังนั่นเองนะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมเพียงแค่อยากจะมาพูดถึงตัวละครจักรวาลขุนพันธ์เนี่ยที่ทางขุนพันธ์ภาคสามดึงเข้ามาร่วมต่อสู้กันในภาคนี้หลายๆคนที่ไปดูมาแล้วก็คงจะเซอร์ไพรส์กับฉากนี้นะครับผมแต่ใครที่ยังไม่ได้ดูคงจะหนีสปอยไปไม่พ้นแล้วนะครับเพราะว่าตามเพจหนังต่างๆเนี่ยได้มีการปล่อยภาพออกไปมากมายแล้วนะครับผมณปัจจุบันขุนพันธ์ทำรายได้ไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านแล้วนะครับซึ่งณตอนนี้ถ้าใครเนี่ยเข้าไปดูหนังขุนพันธ์จะได้รับโปสเตอร์ของหนังอีกด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการไปดูรอบสองรอบสามก็ไปติดต่อที่โรงหนังกันได้นะครับเพราะว่าขุนพันธ์เนี่ยยังคงฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์นะครับผมก่อนที่จะออกจากโรงรีบไปดูกันนะครับเนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
อยู่จะเคียงคู่เธออย่างนี้ตลอดไป ตราบสิ้นลมหายใจของฉันจะมีเพียงเธอ